กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ทาง YouTube ทางเพจ Facebook ครับผม วันนี้เสนอเมนู ต้มยำไก่ครับผมกับตำแตงนะครับเด้อ มื้อนี้มาจวดๆ นำกันมา พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟเนี่ย เบิ่งเด้อเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใด แม่บ้านกำลังทำครับผม ทำกับข้าวครับผม เฮ็ดกินเองก็แซ่บที่สุดล่ะ ฝีมือบ่เคยตกดอกเมียผมนะ สุดยอด นี่ครับนะ ต้มไก่ครับ ต้มยำไก่ ใส่สองก้อนได้บ่ครับเนาะ ใส่สมุนไพรพร้อมครับ ใส่สมุนไพรพร้อม จักสองสามยอดก็ว่ากันไป นี่นะพี่น้อง ตำแตงนำครับ แซ่บๆ ล้างก่อน ล้างก่อน ล้างก่อนแหน่จักหน่อย ใส่ได้บ่ อ่ะ ใส่ได้ก็ใส่เลย เดี๋ยวถ่าเบิ่งพี่น้อง ถ่าเบิ่ง รอชม รอชม ว่าหน้าตาจะเป็นไง สุกแล้วพี่น้อง หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยครับผม นี่ตำแตง ชั่ว ยั่ว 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 จัดไปเฮามื้อนี้ อร่อย อร่อย แซ่บแฮงมื้อนี้พี่น้อง ตักอีกถ้วยเฮา ตักถ้วยเดียวพอมั้ง
ตักสองถ้วย บอกว่าตักสองถ้วย ตักมาแค่สองถ้วย
หน้าตาจะเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวรอตำแตงพี่น้อง รอตำแตงครับ รอตำแตง หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่ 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 มาครับผม มากินข้าวกัน แซ่บๆ ครับ เมนูง่ายๆ ตำแตงครับ ต้มไก่ครับผม มา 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 ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
เขานี่ <laughs>